ครับตอนนี้ เราก็เอามดแดงมาแล้วนะครับ มาดูวิวัฒนาการของมัน มดแดงก็ตอนนี้ก็ ตกใจหน่อยนะครับ กำลังขนอาหารเข้ารังตัวเอง บางส่วนก็ กำลังสำรวจนะครับ สำรวจพื้นที่ นะพร้อมต่อสู้เลยนะครับ มันจะเป็นสองรังมานะครับมันจะต่อสู้กันหน่อยนี่ สองรังแต่ว่าก็รังอยู่ต้นเดียวกันนะครับ ก็ยังมีการต่อสู้กันอยู่ ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราคอยติดตามดูนะอันนี้ก็คือเขาก็ได้อาหาร พอเห็นอาหารเขาก็วิ่งเลย อันนี้ก็คือน้ำแดงให้ไปแล้ว เขาเรียกว่าเลี้ยงมดคอนโดนะครับ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะมีพัฒนาการยังไงนะ พอดีถ้าเราวางแล้วมันตกผมก็เลยเอาผ้ามารองนะครับก็ถือว่ารองได้เยอะอยู่เนี่ย เขาก็ มาสำรวจ พื้นที่ เราทำขึ้นมาใหม่6คอนโดนะครับ125 บาท6คอนโดนะครับ มาใหม่ๆเขาก็จะสำรวจนะพร้อมต่อสู้เลย อันนี้ก็คืออันเดิมนะครับตอนนี้เขาก็เข้าไปในขวดแล้วนะครับ พร้อมต่อสู้เลยนะครับ เข้าไปในขวดแล้วพวกนึง ย้ายออกจากตรงนี้แหละนะ อันนี้ก็ย้ายออกมาแล้วก็พวกนี้ก็กำลังเข้าไปสำรวจ อันนี้ก็ น้ำแดงนะครับน้ำแดง2ชั้นเป็น2ชั้น ผมทำชั้นบนก่อนนะครับเดี๋ยวนั้นก็จะมาทำเป็นชั้นล่างให้อีก ลองกันก่อนลองไปก่อนนะฮะตอนนี้เขากำลังสำรวจอยู่ ยิงเข้าไปในไม้เราต้องทำบันไดไม้ให้เขา ครับ วิธีการเล่นก็คือเขาว่าให้พยายามดึงตรงนี้ออกนะครับ เขาก็จะ ไปหาที่อยู่ใหม่นะครับ เหมือนโดนทำลายแล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็จะมาอยู่ในนี้ ครับ โอเคนี่คือ โครงการ เลี้ยงมดแดงของน้องสองนะครับ เราก็ให้เขาอยู่ก่อนนะครับเขาเลิกตกใจก่อนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะ สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ อันพวกนี้ก็สำรวจ ข้างล่างเราก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ใส่น้ำ ตอนนี้ก็พวกนี้พวกหล่นลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะจับขึ้นไป พวกที่มันหล่นนะครับ จับขึ้นไป มันก็ตกไปอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วมันตกใจนะครับ พวกไหนไม่ตกใจก็อยู่นะพวกนี้ก็อยู่ข้างล่าง อันนี้คือการต่อสู้กันนะครับ คนที่แพ้ก็จะโดนคาบไปอย่างนี้แหละครับ กัดกันตายหมดนะครับ มันมาสองรังนะครับ แต่ว่าเป็นรังต้นไม้เดียวกันอยู่ แต่ว่ามันก็ยังต่อสู้กันอยู่ นี่ครับ มันก็จะเอากันไปที่รังเลยครับ ครับเป็นลูกน้อง โอเค มาเสร็จภารกิจการ ทำคอนโด มดแดง นะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับ